เจาะลึกดวงการเงินลัคนาราศีมังกร ประจำสัปดาห์วันที่ 26 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ 2569 ตามหลักโหราศาสตร์ไทย แบบเน้นทฤษฎีทักษา และตำแหน่งดวงดาวที่ส่งผลต่อกระเป๋าสตางค์ของคุณโดยเฉพาะ ภาพรวมการเงิน เหนื่อยแต่คุ้ม ได้มากแต่จ่ายหนัก ในสัปดาห์นี้ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุหรือตัวตน ยังคงทำมุมสำคัญในดวงชะตา ประกอบกับดาวราหูที่จรอยู่ในภพที่ส่งผลต่อลาภผลทำให้ชาวมังกรมีเกณฑ์ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นกว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แต่เป็นเงินที่ต้องแลกมาด้วยการเจรจาและการลงแรงอย่างหนัก ช่วงต้นสัปดาห์ 26-27 มกราคม มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องรายได้เสริม หรือเงินที่เคยถูกยืมไป อาจได้คืนมาบางส่วน ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ส่งผลดีต่อการเจรจาเรื่องตัวเลข หากมีการตกลงทำสัญญา หรือทำข้อตกลงทางการเงินในช่วงนี้ จะมีความราบรื่นสูง ช่วงกลางสัปดาห์ 28-29 มกราคม ระวังรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบปุบปับ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินทำมุมขัดแย้งเล็กน้อย อาจทำให้มีรายจ่ายภาษีสังคม หรือต้องจ่ายเพื่อรักษาภาพลักษณ์ ช่วงปลายสัปดาห์ 30 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่โชคลาภเด่นชัดที่สุด ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและสุภะส่งแรงหนุน หากใครรอคอยโอนเงินก้อนใหญ่ หรือการอนุมัติสินเชื่อ มีโอกาสได้รับข่าวดีในช่วงวันหยุดนี้ จุดที่ต้องระวัง แม้รายรับจะสะพัด แต่ดาวพฤหัสบดียังอยู่ในตำแหน่งที่ต้องระวังเรื่องการลงทุนที่เกินตัว อย่าเพิ่งทุ่มสุดตัวกับโปรเจกต์ที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน การทำธุรกรรมทางการเงินกับคนใกล้ชิด ควรมีเอกสารยืนยัน เพราะอาจเกิดการเข้าใจผิดเรื่องผลประโยชน์ได้ง่ายในสัปดาห์นี้ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน แนะนำให้ทำบุญถวายน้ำดื่ม หรือบริจาคเงินเพื่อการบูรณะวัด หรือสถานที่สาธารณะ เพื่อแก้เคล็ดเรื่องลาภทุกข์ ได้เงินมาแต่ต้องเสียความรู้สึกหรือเหนื่อยฟรี และเน้นการใส่เสื้อผ้าโทนสีม่วงเข้มหรือดำ ในวันเจรจาสำคัญ เพื่อเสริมอำนาจบารมีทางการเงิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มในเพลย์ลิสต์ดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่อง YouTube @ลัคนาสายแข็งนะคะ ขอให้ทุกท่านพบความเฮง ความปัง และสำเร็จทุกเรื่องที่หวังและตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ